มาดูกันที่หนุ่มเนื้อหอมกันบ้าง
ใครนะ
พูดมาแบบนี้ปูมาแบบนี้ไม่ใช่พระเอก
เอา
แต่บอกเลยว่าดังยิ่งกว่านั้นอีกนะคะนี่นะคะขึ้นเขียงศัลยกรรมครบมาเป็นปีแล้วงานนี้ตลกสุดเฟี้ยวลุงรง
ฮะ ค่ะ ค่ะ นี
โพธารามขอมาเมาส์ความปังแบบขายขำด้วยนะ
่
จ้ะ
ชนิดที่ว่าทำแล้วงานเข้าไม่หยุดเฮ้ยมันฮอตนะลูกเอ้ย
เออ
หน้าไม่เปลี่ยนแต่คอเปลี่ยนไปดึงคอมาก่อนหน้านี้คอลุงเหี่ยวมากนะเขาเรียกคอเหี่ยวเลยอะ
พับได้กี่ทบ
พับได้หลายทบมากเดินเดินนี่เหยียบหนังคอล้มอะ
เนี่ยคุณผู้ชมขาเป็น
โอ้โห
ค่ะ
ไงสะดุดหนังคอตัวเองไงก็เลยต้องไปดึงคอซะหน่อยนะ <laughs> เริ่มมาก็ฮาเลูย
เอ็นด ค่ะ
สำหรับลุงรงโพธารามรุ่นนี้ไม่มีกั๊กอยู่แล้วทำก็บอกไปเลยว่าทำแต่ก็เคลียร์เน้นๆนะคะว่าแกไปดึงคอมาไม่ได้ตามข่าวมาว่าไปทุบหน้าดึงหน้าอะไรอย่างนั้นไม่ได้ทำขอหล่อตามหน้าเดิมแล้วกันนะแต่
ค่ะ
อืม
คอเนี่ยมันเหี่ยวอย่างเดียวเท่านั้นแหละ
อ๋
นะคะ
อ
คอก็เหี่ยวตามวัยรุ่นคุณผู้ชม
ค่ะ
รุ่นรับเบี้ยยังชีพคนชรา
เออชอบคำนี้จัง
แต่ที่ยอมรวบรวมความกล้าไปขึ้นเขียงไม่ใช่ว่าจะไปเป็นตัวพ่อสายมงสายมูตามคนอื่นเขานะคุณผู้ชม
60ขึ้น ค่ะ
แค่อยากเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองเฉยๆเพราะว่าแกบอกว่าอยากอยู่วงการนี้อีกนานๆแล้วงานนี้ลุงรงก็บอกเลยว่าคิดถูกแบบสุดๆเลยนะเชอรี่เพราะตั้งแต่ที่ลุงไปขึ้นเขียงปรับโง่เฮงมาคุณผู้ชมรับงานแบบไม่พักเลยนี่เป็นไงดิฉันไปเป็นลูกน้องเขาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
โอ้โ
อยู่ที่ร้าน
ค่ะอ๋อรับงานเสิร์ฟด้วย
หเดินตามเขาต้อยต้อยต้อย
ตามเสิร์ฟต้อยๆเลยค่าตัวก็ไม่ได้แหมนะแล้วแกก็บอกว่าร้านเนี่ยขายดิบขายดีไม่พอตอนนี้ละครก็ปัง
อ๋อเสิร์ฟน้ำพริก ค่ะ
หนังฟอร์มยักษ์ก็มาทั้งได้เล่นประกบพระเอกดังแล้วก็บินไปถ่ายกันไกลถึงญี่ปุ่นด้วย
อ๋อ
เรียกได้ว่านะนับนิ้วคิวงานแล้วปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บลุงรงบอกเลยว่าเนี่ยเยอะที่สุดในชีวิตแล้วปังจริงๆตอนนี้ก็เลยแบบ
โอ้โฮมันแพงนะ
ว้าวุ่นเลย
โอ้
ลุงไม่ใช่เป็นคนสายมูเพราะฉะนั้นแล้วไม่เชื่อเรื่องมู
ค่ะ
ไม่เชื่อเรื่องว่าไปไอ้นี่มาแล้วแต่ว่าโงเห้งมันก็ต้องมีบ้างเวลาออกทีวีหน้าตาเราเป็นนักแสดงก็ต้องดูดีหน่อย
ค่ะ
ไม่ใช่ให้แก่ หงำเหงือกอย่างเงี้ยไม่แก่ตามอายุไม่ได้ลุงอ่ะเป็นตลกที่ยิ่งแก่ยิ่งงานเยอะครับ ไม่คุยครับแต่ก่อนเนี้ยงานสมัยหนุ่มๆงานสู้ตอนนี้ไม่ได้นะ
หนังนี่จะออกอีก3เรื่องเนี่ยฉายจบไปแล้วอย่างออกแล้วก็ตัวเองกำกับอีก1เรื่อง ตัวเองกำกับที่ฉาย18 มกราคมชื่อเรื่องไชน่าทาวน์ชาชาธันวาเนี่ย อีสานซอมบี้ต้นพฤศจิกาเนี่ย14อีกแล้วเป็นหนังนะเฉพาะหนังอย่างเดียวแล้วก็รักทุ่มทุ่งเป็นละครแล้วก็ที่กำลังจะถ่ายอยู่อีก3เรื่อง
Okay.
โอ้โห
ที่กำลังจะถ่ายคือหลวงพี่เนี่ยที่จะถ่ายที่ญี่ปุ่น
เป้อารักษ์
แล้วก็หอแต๋วกลับมาถ่ายหอแต๋วต่อเลย
อีกเรื่องเป็นหนังฟอร์มใหญ่เล่นเป็นพระก็เลยโกนหัวทิ้งไว้รอก่อนเลย
ค่ะ นี่คือกะไม่เหลืองานให้ใครในวงการทำกันแล้วหรือไง
ก็บอกแล้วไงยิ่งแก่ยิ่งงานเยอะไงไอเราก็หล่อซะด้วยไอเราก็ดูไม่แก่ซะด้วย
Okay.
พอโกนหัวปั๊บทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
เอาล่ะ
เป็นไง
เอาล่ะ
หล่อปังปะล่ะ
ค่ะ
นะคะและนี่พิสูจน์มาด้วยตาเนื้อแล้วคุณผู้ชม
เป็นยังไง
อ๋อ
นั่งสัมภาษณ์ลุงรงมาแบบนี้
เป็นยังไงเป็นยังไงมีไหมรอย
คอแกตึงเปี้ยเลย
อ๋อเป็นไงเป็นไงของพี่แจ๊กลีนเป็นไงเป็นไง
เอานี้ไปทำที่เดียวกับลุงรงเหรอ
เอายังไม่ได้ไปเลยนะคะแต่ว่า
เขาไม่ได้ทำ
โอ้
คอเขาไม่ตึงหูเขาตึงอย่างเดียว
อ้าวข่าวลุงรงโดนฉันซะแล้วอ่ะ
แต่ลุงรงใจดีมากแล้วก็ขอบพระคุณมากนะคะไปถ่ายทำถึงครัวลุงรงที่ราชบุรีโพธารามเลยค่ะ
ค่ะ โอ้ จ้า
ค่ะคุณผู้